ครับสวัสดีครับนักศึกษาครับอันนี้เป็นคลิปพิเศษครับพอดีมีนักศึกษานะมีเพื่อนเราบางคนถามมานะเป็นข้อที่เกี่ยวกับสมดุลเคมีครับ คำถามข้อนี้อยู่ในแบบฝึกหัดท้ายบทที่1นะครับข้อ15แบบฝึกหัดท้ายบทเลยนะครับเกี่ยวกับสมดุลอันนี้ มาดูกันนะครับว่าโจทย์ถามว่าอะไร มาเฉลยให้ดูเลยเพื่อให้จะได้ให้ความรู้เท่าๆกันทุกคนนะครับ โจทย์ถามว่าสารละลายชนิดหนึ่งครับเตรียมโดยใช้ 0.1 โมลครับ0.01 โมลของโซเดียมไฮโดรเจนซัลเฟตนะครับที่เป็นของแข็งแล้วก็มี 0.01 โมลของโซเดียมซัลเฟตซึ่งเป็นของแข็งเหมือนกันนะครับเห็นว่ามีของแข็ง2ตัวนะครับแล้วก็มาทำละลายโดยใช้สารละลายคือ1คูณ10ยกกำลังลบ3นะครับไอ้1คูณ10ยกกำลังลบ3ตรงนี้มันก็คือเป็น 0.001 ครับเป็น 0.001 โมลาร์ของกรดไฮโดรคลอริกนะครับจำนวน1ลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับหรือก็คือ1ลิตรนั่นเองครับ1ลิตร คำถามนะครับถามว่าที่สมดุลมีความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออนนะครับ จะมากกว่าหรือน้อยกว่า 1.0 คูณ 10 ยกกำลังลบ3นะ ไฮโดรเจนไอออนครับก็คือตัวนี้นะหรือจะมองว่าเป็นไฮโดรเนียมก็ได้ครับไฮโดรเนียมไอออนคือต้องการถามตัวนี้แหละนะว่ามีมากกว่าหรือน้อยกว่าค่าตรงนี้ครับก็เห็นว่าโจทย์เนี่ยค่อนข้างตรงไปตรงมาครับไม่ได้หาว่า มีตัวเลขเป็นเท่าไหร่แต่ต้องการรู้แค่ว่ามากกว่าหรือน้อยกว่านะครับจริงๆก็คือลองดูนะครับว่าโจทย์เนี่ยกำหนดมาเป็นเกลือทั้ง2ตัวนะครับแล้วก็มีกรดมาตัวหนึ่งซึ่งกรดตรงนี้เป็นกรดแก่ครับกรดแก่เนี่ยแตกตัวได้ 100% ครับเพราะฉะนั้นครูสามารถเขียนแบบนี้ได้นะครับนะโจทย์ที่ให้มานะครับคือกรดไฮโดรคลอริกเนี่ยสามารถแตกตัวได้ 100% เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า เป็นกรด แตกตัวนะครับก็คือบวกน้ำครับก็จะได้กลายเป็นไฮโดรเนียมนะครับกับ คลอไรด์แบบนี้นะครับอันนี้แตกตัวได้ 100% ครับจะเห็นว่า โจทย์ก็ต้องการบอกมาเลยครับว่าเนี่ยมีความเข้มข้น ของไฮโดรเนียมณจุดเริ่มต้นนะอันนี้ครูขอเขียนเป็นแบบนี้แล้วกันนะ x เลยนะครับณจุดเริ่มต้นครับเท่ากับ 1.0 คูณ 10 ยกกำลังลบ3 โมลาร์นะครับ นะเพราะนี้แตกตัวได้ 100% อยู่แล้วนี่แสดงว่าบอก ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนมานั่นเองนี่โจทย์ถามเลยครับว่าที่สมดุลเนี่ยความเข้มข้นจะมากกว่าหรือน้อยกว่ามันตัวเลขเดียวกันครับเพราะฉะนั้นโจทย์ต้องการถามแค่ว่าที่สมดุลเนี่ย ไอ้กรดตัวนี้มันเพิ่มขึ้นหรือลดลงแค่นั้น <laughs> เท่านั้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้จริงๆแล้วเนี่ยก็คือต้องการให้เรารู้จักในการหาว่า ทำนายทิศทางของการเกิดปฏิกิริยามากกว่านะว่าปฏิกิริยาเนี่ยถามว่าปฏิกิริยาเนี้ยจะไปข้างหน้าหรือย้อนกลับนั่นเองครับคือถ้าปฏิกิริยาเนี้ยเราคำนวณมาแล้วว่ามันไปข้างหน้าแสดงว่ากรดเนี่ยมันก็ต้องมากขึ้นถูกไหมครับเพราะว่าเราดูจากสมการที่โจทย์ให้มานะครับสมการที่โจทย์ให้มาตรงนี้ นะกรดเนี่ยตัวไฮโดรเจนนะมันอยู่ทางด้านขวามือครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราคำนวณมาแล้วปฏิกิริยาไปข้างหน้าแสดงว่ามันต้องมากกว่าเดิมนะครับก็จะมีค่ามากกว่า1คูณ10ยังลบ3แต่ถ้าเกิดเราคำนวณมาแล้วมันย้อนกลับค่าก็จะน้อยกว่า1คูณ10ยังยกกำลังลบ3นั่นเองนะนั้นโจทย์ข้อนี้ต้องการถามให้เรารู้จักในการทำนายทิศทางเฉยๆนะครับทีนี้การทำนายทิศทางก็คือหาค่า quotient นั่นเองครับสำหรับ ค่า สำหรับเรื่องสมดุลนะก็คือเปรียบเทียบค่า K กับค่า Q นั่นแหละ ทีนี้ค่า K มาจากไหนค่า Q มาจากไหนนะครับ ครูขอโน้ตตรงนี้ไว้ก่อนเลยนะครับดูนะค่า K เนี่ยเขากำหนดมาแล้วนะว่ามีค่าเท่ากับ 1.20 คูณ 10 ยกกำลังลบ2นะครับซึ่งค่า K สามารถเขียนสูตรได้นะดูจากสมการนี้เลยนะ ดูสมการนี้ได้เลยนะครับก็เอา สารผลิตภัณฑ์นะครับก็คือ ไฮโดรเจนนะไฮโดรเนียมนะ คูณกับ ซัลเฟตนะครับหารด้วย ไฮโดรเจนซัลเฟตตัวนี้ นะตัวนี้นะ อันนี้คือสูตรนะเพราะฉะนั้น Q เนี่ยก็ใช้สูตรเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าเป็นความเข้มข้นณจุดที่เราสงสัยนั่นเองตอนนี้จุดที่เราสงสัยคือจุดที่โจทย์กำหนดให้มาตอนแรกนั่นเองครับ ทีนี้ดูนะครับว่าเราต้องการความเข้มข้นของอะไรบ้างมีความเข้มข้นของตัวซัลเฟตด้วยแล้วตัวไฮโดรเจนซัลเฟตด้วยนี้เรารู้ได้อย่างไรนี่ไงครับโจทย์ก็บอกมาตรงไปตรงมาอีกแล้วครับเพราะว่าเรามีเกลือโซเดียมนะครับเกลือโซเดียมเนี่ยแตกตัวได้อยู่แล้วนะ เกลือของโซเดียมหมู่หนึ่งนะครับแตกตัวได้เพราะฉะนั้นตัวนี้จะแตกตัวได้เป็นโซเดียมบวกครับ กับตัวนี้ นะครับณจุดเริ่มต้นเนี่ย เป็นตัวนี้และยังมีเกลือตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ โซเดียมซัลเฟตอันนี้ก็แตกตัวได้เหมือนกันนะครับ 100% เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเห็นว่าโจทย์เนี่ยกำหนดความเข้มข้นเริ่มต้นของพวกนี้ <laughs> มาให้หมดเลยนะตัวไฮโดรเจนซัลเฟตและโซเดียม ตัว ซัลเฟตด้วยนะครับ ให้มาทั้งหมดเลยครับ ทีนี้เขาบอกว่ามี 0.01 โมลนะละลายแล้วปริมาตรสุดท้ายเป็นเท่าไหร่นี่ครับเพราะว่าเป็นของแข็งของแข็งแล้วก็ละลายด้วยสารละลายมีสารละลายตัวเดียวครับความเข้มข้น1ลิตรแสดงว่าอันนี้ ก็ให้มาเป็น1ลิตรมันไม่ต้องคิดมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็แสดงว่ามีความเข้มข้นของไฮโดรเจนซัลเฟตนี่ครับ นะเท่ากับความเข้มข้นของโซเดียมไฮโดรเจนซัลเฟตอยู่แล้วนะเพราะมันเป็น1ต่อ1นะครับนะตรงนี้ครับ1ต่อ1อยู่แล้วนะตัวนี้1ต่อ1อันนี้ก็เหมือนกันครับเป็น1ต่อ1ครับเพราะฉะนั้น ที่เขากำหนดให้มาเป็น 0.01 โมลละลายใน1ลิตรแสดงว่ามันก็คือ 0.01 โมลาร์นั่นเองครับตัวโซเดียมซัลเฟตก็เป็น 0.01 โมลาร์เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นอันนี้เท่ากันนะครับเป็น 0.01 โมลาร์ ตัวนี้ ก็เป็น 0.01 โมลาร์เหมือนกัน นะครับ อันนี้คือความเข้มข้นจุดที่เราสนใจ จุดที่เราสงสัยนะนี่คือเริ่มต้นเลยว่ามีเท่าไหร่เนี่ยเรามาดูทำนายกันนะครับ ว่ามันเป็นเท่าไหร่ ก็คือแทนค่า Q ไปเลยครับ ด้วยสมการเดียวกับ K นะก็เป็นความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออน ซึ่งโจทย์กำหนดมาว่าเป็น1คูณ10ยกกำลัง ลบ3นะครับ ก็คือ 0.001 โมลาร์นั่นเองนะครับ ตัวนี้มีอยู่ 0.01 โมลาร์นะเนี่ยตรงนี้นะครับ 0.01 โมลาร์ทั้งคู่เลยครับงั้นก็หารด้วย 0.01 แบบนี้นะครับ ไม่มีเลขยกกำลังอะไรนะ เพราะตรงนี้เต็มๆเลยครับเนี่ย อันนี้ให้สมการมาอยู่แล้วนะครับ สมการเริ่มต้นที่เขาบอกมา อันนี้สมการเขาก็ดุลแล้วนะครับ ไม่มีสัมประสิทธิ์ข้างหน้าด้วย ก็ไม่มีเลขยกกำลังอะไรนะครับอันนี้ตัดตัดกันไป Q ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.001 ครับ หรือ 10 ยกกำลังลบ 3 นั่นเอง จะเห็นว่าถ้าเราเปรียบเทียบระหว่างค่า K นะครับ ซึ่งในที่นี้ค่า K เรามีค่าเป็น 1.2 คูณ 10 ยกกำลังลบ 2 ส่วน Q มีค่าเป็น 10 ยกกำลังลบ 3 นะครับ ก็จะเห็นว่าค่า K มันมากกว่า Q นะครับ เห็นไหม K มากกว่า Q นะ อันนี้ลูกศรบอกนะครับ แสดงว่าปฏิกิริยาเนี้ย ไปข้างหน้าถูกไหมครับ แสดงว่าเป็นปฏิกิริยาเนี่ยเป็น forward นะครับ เป็น forward เขียนไม่ติด <laughs> เป็น forward reaction นะครับ ยาไปข้างหน้าแน่นอนนะครับยาไปข้างหน้า ถ้าอย่างนี้เราก็ตอบได้เลยครับ ถ้ายาไปข้างหน้าก็แสดงว่า ไปข้างหน้าอย่างนี้ถูกไหมครับ ยาไปข้างหน้าครับ แสดงว่าตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะตัวไฮโดรเจนไอออนหรือไฮโดรเนียมไอออนเนี่ยเพิ่มขึ้น เพราะนั้นคำตอบก็คือว่าตัวนี้ความเข้มข้นของ ไฮโดรเจนหรือไฮโดรเนียมไอออนเนี่ยจะต้องมากกว่าจุดเริ่มต้นแน่นอนนะคือมากกว่า 1.0 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 โมลาร์นะครับ ก็เนี่ยแหละครับคือคำตอบ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ก็ค่อนข้าง ถือว่า เป็นการเขียนโจทย์ที่ค่อนข้างน่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าโจทย์เนี่ยให้มาค่อนข้างง่ายครับ แต่ว่าให้เราฝึกตีความว่าข้อนี้เขาต้องการถามอะไรเรานะครับก็อย่างที่อธิบายไปแล้วก็แค่ต้องการถามว่า ให้ต้องการถามเพื่อให้เรา ทำนายครับทิศทางของการเกิดปฏิกิริยาเท่านั้นเองครับ คือหาค่า Q ออกมาให้ได้ โอเคครับสำหรับการเฉลยข้อนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้ามีคำถามมีอะไรสงสัย อยากจะถามข้ออื่นอีกนะครับ ก็ยินดีนะครับ ยินดีนะครับ ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ